โอ้ปักหมุด GPS ให้ผมหลงทางครับไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่ครับบ้านเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ถนน226นะครับ นี่ โอ้ป้ายทางเข้านะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองดำ อินดี้แล้วก็เพจบองดำ อินดี้ทุกคนทุกท่านนะครับ อ่ะ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมา ชมเครื่องเสียงของ FC ของบองดำ อินดี้นะครับหนึ่งท่านนะครับ คือเขา โทรหาบองดำ เกือบทุกวันนะพี่น้อง เขาอยากให้บองดำแวะไปเล่นกับเขาประมาณนี้พอดีบองดำผ่านมาทางนี้ ถามว่าบ่อยไหมบ่อยนะครับมาอำเภอศรีขออำเภอศรีนรงค์เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะบ่อยมาก แล้วก็เขาก็อยู่บ้านพันศรีตำบลจารพัฒนะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าทางเข้าตรงไหนเนาะ <laughs> เดี๋ยว เราต้องหาก่อนนะครับวันนี้จะมาเล่นบ้านเขาเฉยๆนะฮะเขาบอกว่าเขาก็เพิ่งเล่นเครื่องเสียงได้ไม่นานแต่ว่าเขารักแล้วก็ชอบช่อง YouTube บองดำมากเขาเลยอยากให้บองดำแวะไปเล่นกับเขาหน่อยอะ ไม่ว่ากันครับเดี๋ยวแวะ วันนี้ได้มีโอกาสแวะไปหาเขา แน่นอน แล้วก็ เดี๋ยวเราขอหาทางเดินทางก่อน ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงนะครับ โอ้ อยู่ตรงไหนเนาะนี่ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะให้การสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์หลักในการเดินทางไปถ่ายทำ YouTube คลิปลง YouTube นะครับจะเป็นใครนั้นเราไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อบองดำขอแนะนำสปอนเซอร์ที่ร่วมเดินทางไปถ่ายทำคลิปกับบองดำในคลิปนี้ก็คือหนุ่มมิวสิกหรือช่างหนุ่มโนนสุวรรณรับผลิตป้ายไฟทุกชนิดไฟชื่อทีมงานไฟกระแทกไฟวิ่งตามจังหวะเสียงเพลงไฟค้างคาวไฟรอบจอหนังและตอนนี้ที่กำลังมาแรงและขายดีไฟวิ่งตามจังหวะเพลงรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้ สำหรับใครที่ต้องการไฟไปประดับหน้าตู้หรือประดับจอหนังของท่านอย่าลืมสั่งติดต่อมาได้ผ่าน Facebook หนุ่มลิขิตชื่อนี้ไม่มีโกงเรื่องไฟไว้ใจหนุ่มมิวสิกอำเภอโนนสุวรรณบองดำรับกันเจ้านี้ของแท้แน่นอน ไปชมคลิปกันต่อเลยครับ ก็ต้องขอบคุณที่ให้การสนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับ โอ้หาทางเข้าบ้านเขาเกือบกว่าจะเจอนะฮะ <laughs> น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับตามพิกัดที่ส่งให้ อยู่ตรงไหนเนาะ โอ้ หลังไหนเนาะนี่ เดี๋ยวขอหาดูก่อนนะครับ ซอยนี่บ่ จึ๊บ เดี๋ยวถามเขาก่อนนะครับ บ้านโอ๊ตอยู่ไหนครับ โอ๊ตที่เล่นเครื่องเสียงนะครับ
บ้านใครนะ
โอ๊ตอินเตอร์ที่เล่นเครื่องเสียงนะครับที่มาเป็นเขยอยู่เนี่ย ครับผม รู้จักไหม
ไม่พี่
อันนี้บ้านพันศรีไหม
ไม่ครับไม่ครับอันนี้บ้านโคกเจริญครับ
โคกเจริญบ่
ครับ
อ๋อ
เขาอยู่บ้านไหนครับ
เขาว่าอยู่บ้านพันศรีแต่คุ้มอะไรนี่แหละคุ้ม ไม่รู้จักนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอหาบ้านเขาก่อนเดี๋ยวทักถามเขาแป๊บหนึ่งนะฮะหลงทางแล้ว โอ้ปักหมุด GPS ให้ผมหลงทางครับไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่ครับบ้านเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ถนน226นะครับ นี่ โอ้ป้ายทางเข้านะครับนี่ โอ้ปะเดี๋ยวเราไปหาเขาข้างในบ้านครับ โอ้ ตั้งเครื่องรอเลยครับนี่โอ้ ทีแรกว่าจะให้ ทักไปบอกผมนะว่าจะให้ผมมาฟัง2x2อันนี้โล่4x2เลยนะนี่ ป้อนไม่ธรรมดานะครับเจ้านี่ FC แรงนะขอให้เดบองดำมานะเก็บโบกนะ อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูก่อนว่าเขาทำอะไรอยู่ ไหนเจ้าของ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ชื่ออะไรเนาะนี่แนะนำตัวหน่อย
โอ๊ตอินเตอร์ครับ
โอ๊ตอินเตอร์
ครับ
โอ้ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่ครับอาจารย์ <laughs> มาไม่บอกเลยอาจารย์ มาเงียบๆไปเนาะ
รู้จักบองดำผ่านทางอะไรนี่
ทาง YouTube ครับ
ทาง YouTube
ครับ
ติดตามนานยัง
ติดตามนานแล้วครับ
โอ้ FC ของตัวจริงเลยเนาะ
FC ครับ
วันนี้ จะทำอะไรลองเสียงให้ฟังเนาะ
จะลองเสียงให้ฟังครับ
แต่ว่าสมบูรณ์แบบอย่างนี้
อันนี้เหลือ ตู้รอครับช่างโต้งอีก2ใบครับ
อ๋อเราใช้ตู้ของช่างโต้งป่ะ
ใช่ครับตู้ของช่างโต้ง Power Sound ครับ
อ๋อ
ก็ตอนนี้กำลังสั่งอีก2ใบครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมที่ให้ช่างโต้งมาเซตระบบให้ตอนวันนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ดูใน YouTube ของช่างโต้งอยู่นะ
อันนี้เลยครับ ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่ครับชุดนี้ครับที่ว่าให้มาเช็คให้ครับ
อ๋อมันเป็นอะไรตอนนั้น
นี่หมดเลยครับเขาว่าไม่ใช่หลายช่างเขาว่า ไอคิวกับคอร์สมีปัญหาต้องเปลี่ยน
อ่า
ใหม่หมดเลยครับแล้วก็
อ่า
มิกด้วย
อ๋อ
ที่ว่าช่างโต้งเข้ามาตอนนั้นครับแล้วก็สายสัญญาณตรงนี้ครับ
สายสัญญาณไหนดูก่อนสิ
ครับที่ว่าช่างโต้งได้มาทำให้ใหม่ครับ
อ่า
นี่ครับ
อ๋อสายนี้ช่างโต้งทำให้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ทำให้ใหม่ครับ
เนี่ย
ก็คือตัดทำใหม่
อ๋อ
เพราะคือเขาต่อมามันไม่ออก
อ๋อเสียงไม่ออกใช่ไหมตอนนั้น
เสียงไม่ออกครับตอนแรก
เออ
ก็เลยได้ช่างโต้งมาไล่ใหม่หมดครับ
อ๋อได้ช่างโต้งมาไล่ให้ใหม่หมดเลย
ใช่ครับอันนี้ก็คือรอตู้อีก2ใบ
เสียงกลางใช่ไหม
ใช่ครับก็ถ้าได้ก็อาจจะได้เปิด 4x4 อยู่ครับ
อ๋อแต่วันนี้เอาแต่วันนี้
เอา 2x2 กันครับ
2x2 อ๋อแต่เอาออกมาหมดเลยแต่ต่อ 2x2 นะ
ใช่ครับ
ทีแรกนึกว่าจะลอง4x2 ให้ฟังไม่ใช่นะครับอันนี้คือเอามาโชว์ให้
ไม่ใช่ครับ เอามาโชว์ครับมาโชว์ครับ
เอามาโชว์ครับนี่
อีกไม่นานครับจะได้เจออยู่ครับ
อ๋อ
4x4 ครับ
เดี๋ยวรอก่อนรอ 4x4 ค่อยมาอีกทีเนาะ
ใช่ครับทำไมทีครับอาจารย์
อันนี้ FC ตัวยงเลยนะครับโทรหาบองดำเกือบทุกวัน
ทุกวันครับ <laughs> อยากให้มาครับ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาแล้วเราเล่นเครื่องเสียงนานยังนี่
ก็ถามว่าเล่นได้นานยังครับ ยังประมาณปีครับ
ปีหนึ่ง
เพิ่งเริ่มเล่นครับ
เพิ่งเริ่มเล่นเนาะ
ครับ เพราะเล่นไรเล่นมาก็กว่าจะจบได้ก็ <laughs> จบที่ทีมงานช่างโต้งครับตู้
อ๋อ กว่าจะจบได้ก็คือ
เพราะตู้ ครับ ครับ
บางทีเรามีถูกมีผิดเนาะ
ใช่ครับ
ลองถูกลองผิดมา
ใช่ครับ
จริงๆเราไม่ใช่เป็นคนที่นี่ใช่ไหม
ไม่ครับผม
เป็นมาเป็นเขย
มาเป็นเคยครับ
จริงๆเป็นคนจังหวัดอะไรครับนี่
สุพรรณครับ
โอ้แถวนั้นโหดอยู่แล้วอาจารย์
<laughs> อันนี้ก็สุภาคกลางครับสายโหดครับ
ถ้าเห็นตู้ส่วนนี้เราก็จะเป็นของภาคกลาง
ภาคกลางครับใช่ครับ
เขาจะเล่นส่วนนี้กันนะฮะภาคกลาง
ครับ ใช่ครับ
ทำไมได้มาเป็นเขยอยู่นี่ไปเจอแม่บ้านที่ไหน
ที่กรุงเทพครับทำงานด้วยกันครับ
ทำงานด้วยกัน ป้าไปลงตกลงปลงใจกันที่กรุงเทพเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็เลย ทุกวันนี้ก็มาอยู่นี่เลย
มาอยู่นี่ครับ
ทำงานที่นี่เลย
ครับ ก็เลย
ทำงานอะไรครับทุกวันนี้
อยู่ร้านบ้านครับ
อ๋อ
ขายเหล็ก แล้วก็อยากจะเล่นเครื่องเสียง
อ๋อก็เลยคือเราชอบด้วยเนาะ
ชอบครับ ก็เลยอยากจะทำ
มาจากสุพรรณนะพี่น้อง FC มาเป็นเขยอยู่นี่ที่สังขะเฮ้ยที่สีขอ
<laughs> ครับ เราไม่เคยครับไอ้ ที่ไอ้ที่ขอครับ
ผมพูดถูกพูดผิด <laughs> ตื่นเต้นกันอาจารย์แนะนำเลยอาจารย์ใช้อะไรบ้างวันนี้
<laughs> อันนี้ก็
คร่าวๆครับผม
cover ไอ้ 2,000 L 2004
เป็นรอยอนเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ไอ้
อันนี้อาจารย์ขับเบียดข้างละสอง
อันนี้จะขับไปข้างละสองครับ แต่คือไอ้
อ๋อข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับเสียงกลางหรือเปล่า
ตอนนี้ใช่ไม่ใช่ครับตอนนี้ก็คือเราเล่นสองทางอยู่เนาะ
อ่า
ก็คือตอนนี้ขับ กลางข้างหนึ่ง
อ่า
เบสข้างหนึ่งแต่ส่วนมากตัวนี้จะไว้ขับ
อ๋อ
sub ครับ
อ๋อแต่ตอนนี้คือขับเบสข้างหนึ่งวันนี้นะ
เล่น sub เลย ครับ
ขับกลางข้างหนึ่งเป็นสองทางเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะข้างบนครับ
อันนี้คิว
NTS หมดเลย
ใช่ครับ AT
อันนี้ก็เป็น cross เนาะ
เป็นคอร์ครับ
เอา
แล้วก็
แล้วก็ตัวนี้ Alto mix
โตใช่ครับ
ตัวเล็กครับตัวนี้ก็น่าใช้อยู่นะครับพี่น้อง
ครับ อันนี้
ZMX 122
ครับ ใช่ครับ
FX นะครับมีเอฟเฟกไหมตัวนี้
มีครับ
อ๋อมีเอฟเฟกในตัวด้วย
ใช่ครับในตัวครับ
โอ้มาไปดูตู้กันครับอาจารย์
ได้ครับ
วันนี้2x2นะครับแต่ตั้ง 4x2 ให้ชมนะครับ
2 คูณ 2 ตั้ง 4 คูณ 2ให้ดูครับโชว์ครับ
<laughs> อ่ะ ตู้สูตรนี้สั่งทำจากไหน
อันนี้เป็นงานแก้จากทีมงานช่างโต้ง
อ๋อเป็นงานแก้เนาะ
ครับผู้สาว ครับ
ใช้ดอกของอะไรครับอาจารย์
คานี้ครับ
คาเนะใช่ไหม
ใช่ครับคานี้
นี่ดูนะฮะ
ไว้สี่ครับ
ไว้4ใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่วัตต์ครับตัวนี้
อันนี้1,200ครับไว้โครงปั๊มครับ
โครงปั๊มเนาะ
ครับ
โอ้4 ดอก
สี่ดอก
เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ตะแกรงเนาะ
ใช่ครับใช่
กำลังสั่งใช่ไหม
กำลังสั่งครับช่างโต้งยังไม่ได้เอามาใส่ครับว่าจะรอมาพร้อมตู้ครับ
ดูครับป้ายทำป้ายนี่เจ้านี้เน้นป้ายนี่ สวยสดงดงามครับ
ครับ
อ่ะข้างบน
อันนี้ตู้ครับ
เป็นตู้ของช่างโต้ง
ใช่ครับ
ปาก 15ใช้ดอกอะไรครับตัวนี้
ปาก15ครับ อันนี้ใช้ไอ้ PA ครับ
PA
PA 300ครับ
300เนาะแล้วเสียงแหลมล่ะครับ
ครับ ต้องแปลครับ
ตอง8 เนาะ
PA เหมือนกันครับ
โอ้อ่ะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นคนที่มาจากภาคกลางเขาก็จะเป็นสูตรกระแทกข้างแบบนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเขาไม่ทิ้งเชื้อของเขาอยู่แน่นอนอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ
แถวแถวสุพรรณปทุม
ลาดลีครับครับ
อยุธยา เนาะโซนนู้นแหละโซนนู้นแหละโซนนู้นแหละเขาจะเล่นสุดประมาณสุดนี้แหละ
โซนนู้นครับ โซนนี้หมดเลยครับ
มันก็จะมีแหลบๆไปทาง ชัยนาทไปทางอุทัย
เออใช่ครับ
สูตรนี้
ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นอันนี้คือสั่งทำทางภาคอีสานเนาะมันก็
ภาคอีสานครับ
จะไม่คล้ายกระแทกข้างฝั่งสุพรรณเท่าไหร่
ฝั่งภาคกลางครับใช่ครับ
เนาะ แต่เราค่อยมาฟังน้ำเสียง2x2นะครับแต่ตั้ง 4x2 โชว์
ครับ 4 คูณ 2 ใช่
เดี๋ยวเราฟังเสียงครับผม
ครับครับ
ฟังเสียงเลยครับอาจารย์อ่ะลั่นเลย โอ้สุดยอดครับ ไม่ธรรมดานี่ขนาดเพิ่ง เริ่มเล่นไม่กี่ปีเนาะ
ครับ
ปีเดียว
ปีเดียวครับ
ลองผิดลองถูกมาเยอะ
เราผิดเราถูกเยอะครับ
ถือว่าน้ำเสียงได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วอาจารย์
ครับ
ภูมิใจไหมที่ระบบเสียงของตัวเอง
ภูมิใจครับ
ได้ถึงจุดนี้
ได้
เนาะ
ครับ
แต่ว่าต้องไปปรับเสริมเพิ่มแต่งอีกนิดนึงเนาะ
ใช่ครับเพิ่มแต่งนิดนึง
อันนี้อยู่ที่งบประมาณของเรานั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าเราก็ ทำเท่าที่เราทำได้ก่อน
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งไปเป็นหนี้เขา อย่าไปอยากเป็นหนี้เขาได้เล่นเครื่องเสียงนะ
<laughs> ครับ ครับ
วันนี้บองดำก็มีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมเยือน FC คือ โอ๊ตอินเตอร์เนาะ
ครับ
อาจารย์โอ๊ตอินเตอร์อยู่ที่บ้านอะไรนะอาจารย์
มันโคกเจริญครับ
บ้านนี้เขาเรียกคุ้มอะไรนี่
คุ้มโคกคึก
โคกครึก
ครับ
คุ้มโคกครึกบ้าน
โคกเจริญ
โคกเจริญเนาะ
ครับ
ตำบล
ตำบลจารพัฒครับ
จารพัฒ
อำเภอศรีขอ
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
อาจารย์ติดต่อเครื่องเสียงอาจารย์ได้ทางไหนครับ
ทาง เบอร์โทรทางเฟซก็ได้ครับ
เฟซบุ๊กชื่อ
โอ๊ตอินเตอร์ครับ
แล้วก็เบอร์โทรครับอาจารย์
เบอร์โทร098 4144ครับ167ครับ
โอเคฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานเครื่องเสียงนะครับอันนี้คือแวะมาด้วยใจจริงๆนะครับมาแวะมาเล่นกับอาจารย์โอ๊ตนะครับเพราะอาจารย์โอ๊ตโทรไปหาทุกวันอยากให้บองดำมามากครับเป็น FC ตัวยงอ่ะคนหนึ่งครับว่าได้เดี๋ยววันนี้ก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์อยู่บ้านไหนนะ
ครับ
วัดโคกเจริญครับ
โคกเจริญเหมือนกันนี่แหละ มีเครื่องเสียงเหมือนกัน เดี๋ยวรอบหน้านะอาจารย์ เดี๋ยวมารีวิวให้อ่ะรอบนี้ก็ได้มารู้จักกันนิดนึงเนาะ
พอดีเป็น FC ของบองดำด้วยนะฮะ
โอ้สุดยอดขอบคุณอาจารย์มากครับ ถ้ารู้ว่า
ช่องบองดำด้วยเด้อครับ
มาที่นี่ FC เยอะจะมาบ่อยๆนะอาจารย์โอเคครับขอบคุณอาจารย์มากครับครับผม
ฝากช่องบองดำด้วยนะครับบองดำอินดี้นะ
ครับ เดี๋ยวเจอกันหน้างานนะอาจารย์เนาะ ของอาจารย์ก็จะมีชุด 8x8 นะครับเป็นลูกผสมด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันอีกทีหนึ่งครับ
ลูกผสม
<laughs> เล่นแปลงมากอาจารย์เล่นแปลงมาก
ครับ
อ่ะ
ผสมเหมือนกัน
ครับอ่ะ อาจารย์โอ๊ตเดี๋ยววันนี้บองดำขอตัวกลับก่อนแล้วกันเนาะเพราะมีต่ออีกหลายที่อยู่อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ